ฮือฮาพระพุทธรูปแปลกมีเม็ดตุ่มขึ้นเต็มองค์พระเลยเฮ้ยทุกคนเห็นโพสต์นี้ยังจากเพจ Facebook คุณสรยุทธ์นะครับมาเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง พนักงานเทศบาลตำบลท่าช้างและชาวบ้านมาทำความสะอาดล้างโบสถ์พบพระพุทธรูปแปลกมีเม็ดตุ่มขึ้นเต็มองค์ร่วมกันจุดธูปขอเลขเด็ดใกล้วันหวยออกอืมใครมีเลขเด็ดอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ วันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกหกที่วัดโบสถ์การ้องหมู่สิบเอ็ดตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายพรชัยเทียนกระจ่างอายุสี่สิบเอ็ดปีพนักงานเทศบาลตำบลท่าช้างได้รับแจ้งจากทางวัดโบสถ์การ้องว่าจะมีงานบวชนาคที่วัดจึงขอความอนุเคราะห์นำรถน้ำเทศบาลมาช่วยฉีดล้างทำความสะอาดโบสถ์ ระหว่างที่ทำความสะอาดอยู่นั้นมองไปเห็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ด้านหลังโบสถ์มีความแปลกตนและเพื่อนๆและชาวบ้านก็ได้เข้าไปดูพบว่าที่องค์พระพุทธรูปรำพึงซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวันศุกร์มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรมีเม็ดตุ่มขึ้นเต็มองค์ เมื่อนำมือลูบจับดูลักษณะเหมือนมีตุ่มแข็งๆผุดออกมาจากองค์พระ สร้างความแปลกประหลาดมากจึงได้นำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้และอธิษฐานขอเลขเด็ดโดยการจุดธูปขอเลขเนื่องจากวันใกล้หวยออกโค้งสุดท้ายแล้วก็ได้เลขเด็ดสี่เก้าศูนย์ สี่เก้าห้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามเลยนะทุกคนสี่เก้าศูนย์ สี่เก้าห้า ถ้าถูกแดกก็อย่ามาโทษกูเด้อ พระครูชลเขตพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดโบสถ์การ้องเล่าว่าพระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่าพระรำพึงเป็นพระประจำวัดเกิดวันศุกร์ ได้มีญาติโยมนำมาถวายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อตอนที่นำมาถวายก็เป็นพระพุทธรูปผิวเรียบไม่มีตุ่มขึ้นแต่มาระยะหลังนี้มีเกิดตุ่มขึ้นเต็มองค์พระอย่างที่เห็น ด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาแสดงความเห็นผ่านเพจว่าพระพุทธรูปมีตุ่มขึ้นเต็มน่าจะเป็นผลจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับวัสดุ ดูจากภาพและคลิปวิดีโอก็ไม่แน่ใจในสาเหตุมากนะครับ น่าจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบอย่างใกล้ชิดที่ตัวองค์พระก่อน แต่ขยายภาพดูแล้วมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชั้นทองที่เคลือบพระพุทธรูปอยู่เกิดการโป่งแตกขึ้นมาทั่วทั้งองค์พระ แล้วภาพบางมุมสะท้อนแสงเลยทำให้ดูเหมือนเป็นตุ่มสีดำงอกออกมาทั้งที่จริงๆก็คือความเสียหายของพระพุทธรูปนั้นแถมมีรอยแตกเกิดขึ้นด้านหลังของพระอย่างชัดเจน ผมว่าควรให้ช่างทางด้านพุทธศิลปะโดยเฉพาะมาตรวจสอบครับว่ามีความเสียหายเกิดจากอะไร
เป็นพระธาตุนะเหมือนพระธาตุผุดขึ้นมาเลยเนี่ย
คาดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาของวัสดุที่ใช้เคลือบทองหรืออาจจะเป็นเรื่องของชั้นปูนที่อยู่ด้านในเกิดความผิดปกติขึ้นเช่นอาจจะมีความชื้นสูงจนเกิดการโป่งพองขึ้นดังในคลิปมีคนพูดว่าเห็นเป็นสีขาวๆด้วยซึ่งอาจจะเป็นผลึกเกลือที่ออกจากปูนได้ครับ
จริงนะ อืม เฮ้ยมันเป็นเม็ดพี่มันไม่ใช่เม็ดสีเนี่ย เป็นสีขาวนะเนี่ย
อ้าวประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะทุกคนนะ แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อย พบกับสินค้าสุดคุ้มใน Shopee คลิกเลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นี่เลยเห็นไหม กดเข้าไปเลยตรงนี้ กดเข้าไปก็จะเป็นเจอหน้านี้นะทุกคนนะ มันจะขึ้นอย่างนี้นะ ก็กดเปิดแอปนะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดได้นะทุกคน นี่เลยแล้วก็จะเจอสินค้ามากมายหลากหลายเลยนะใน Shopee มีสินค้าโปรโมชั่นพิเศษจากลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเท่านั้นนะทุกคนต้องการหาอะไรก็กดพิมพ์ค้นหาได้เลยไม่ว่าอะไรก็ตามนะ ที่ทุกคนต้องการกำลังอยากได้นะ สินค้าสุดคุ้มหลากหลายให้เลือกชมเลย อยากซื้ออะไรอยากได้อะไรก็พิมพ์เข้าไปเลยจัดไปเลยนะทุกคน โปรโมชั่นสุดคุ้มนี้มีพิเศษให้เฉพาะลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมเท่านั้น